สวัสดีครับ พบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยนะครับ เราก็จะมาสรุปผลบอลเมื่อวานนะครับ ให้สูงแมนยู ก็จะจบที่ สี่หนึ่ง กินเต็มไปนะครับ วันนี้เราให้ตัวเต็งไปเป็นเฟรดดิกสตั๊ดนะครับ สูง สาม ในเว็บไซต์ Thscore นะครับ แต่วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลคู่ ลีดพบลิเวอร์พูลพรีเมียร์ลีกนะครับผม เจ้าบ้านวันนี้ก็จะเปิดบ้านนะครับ อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด นะครับ แข่ง สาม แพ้เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ มีเพียง สอง แต้มนะครับ ส่วนเยือนอยู่อันดับ เจ็ด นะครับ แข่ง สาม ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง นะครับ ถ้าเขาเยือนวันนี้ถ้าเขาชนะเขาจะดีดขึ้นที่ สาม นะครับ ลิเวอร์พูล นัดล่าสุดของเจ้าบ้านวันนี้ เสมอ เสมอเบอร์ลี่มานะครับ หนึ่งหนึ่ง เขาแข่งเพียง สี่ นัดนะครับผม เป็นบอลสูง สาม <coughs> ต่ำ หนึ่ง นะครับ ลิเวอร์พูลนี่ แข่ง สาม นัดนะครับผม เป็นบอลต่ำหมดเลยนะครับ เพราะว่าเปิดราคามาสูงตลอดนะครับ แถมวันนี้ มาดู line up นักเตะครับ line up นักเตะวันนี้ ลิเวอร์พูลเปิดราคามาแปลกนะครับ เพราะว่า ตัวติดโทษแบนแถมเจ็บทั้ง สี่ ตัวนะครับ ฟาบิโน่ก็เจ็บนะครับผม ศูนย์หน้าจะเป็นโจต้านะครับ แทนฟาบิโน่ วันนี้ก็ตัวก็ถือว่าขาด พอสมควรนะครับ เจ้าบ้านก็ ฟอร์มย่ำแย่อยู่นะครับ หน้าบอลก็ มีความเป็นไปได้ว่า น่าจะจบ สองหนึ่ง เจ้าบ้านน่าจะบุกสู้นะครับ เพราะว่าเขามีแค่ สอง แต้ม นัดล่าสุด ก็เสมอมา หนึ่งหนึ่ง แถมเมื่อวานบอลพรีเมียร์ลีกเป็นบอลที่ ต่ำ มากเลยครับ ครึ่งแรกมีเพียงแมนยูที่ยิง หนึ่งศูนย์ จบ วันนี้ขอเป็น สกอร์สูงแล้วกันครับ เจ้าบ้านมี สอง แต้ม ราคาแปลก น่าจะบุกสู้แน่นอนครับ น่าจะจบสกอร์ที่ สามหนึ่ง ไม่ก็ สองสอง ครับผม ฟันธงให้สูงแล้วกันครับผมวันนี้ สูงคู่ลิเวอร์พูลครับผมวันนี้ ไงก็ฝากติดตามบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ